มาเด้อจ้า อีหล่าสิพาไปกินลาบไปกินต้มขมจ้ะ เลยจ้ะ
มื้อนี้อีหล่าสไมล์กับพี่จึงใส่ชุดมาโอ้สวยเลยจ้า แน่นอนเลยจ้ามื้อนี้ใส่ชุดมาสวยเฮาสิพากันไปเที่ยวกินข้าวอยู่ห้างจ้า
พี่แมนบ่จ้ะ
อีหล่าจะได้ถามว่าบิ๊กซี่มันมาจ้าเดี๋ยวเป็นห้างอีหยังเฮาต้องไปเบิ่งชุดงามๆจังซี่ต้องไปเที่ยวห้างแล้วก็กินข้าวแซ่บๆเป็นบ่จ้าอีหล่าสไมล์
จ้ะ
มื้อนี้เฮาสิพากันไปกินหยังเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า โอ้ยยางมาอันดับแรกพ่อกล้องเขากล้องบักเก้เลยจ้ะ ยางมาในร้าน พ่อกล้องเขากล้องบักใหญ่เลยจ้า โอ้ยเจ้าข้าวเหนียวมื้อนี้หลานสมัยซะสิอิ่มอ่องป่องเลยจ้ามื้อนี้
นี่ละมื้อนี่ละสิให้กินมื้อนี้
จ้ากล้องเขากล้องใหญ่ๆไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวเบิ่งเมนูกันค่ะมา ไปจ้า มาเบิ่งเลยจ้าเมนูแซ่บๆว่ามีอีหยังแหน่ป๊าดมื้อนี้ซอยจุก็มีเดี๋ยวเราสิสั่งต้มขมให้อีหลานสมัยกินเนาะเบิ่งว่าอีหลานสมัยสิกินต้มขมได้บ่จ้ะ
คุณตาฟังต้มขม ลาบให้อีหลานะจ้ะ
ครับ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 
อีหลาสิมากินต้มขมด้วยจ้ะ
ครับครับครับเดี๋ยวตาจัดให้เด้อ ขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
มันนี้อีหลาอิ่มบักคัก ไปกันเลยจ้า
ใส่ดีเด้แต่ว่า
จ้าจ้าจ้า
ใส่เอาเด้อเจ้าก็ใส่เอาเด้อเดี๋ยวยายใส่มา
จ้า คนสวยเลยค่ะ
โอ้ดีดี
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดอันบ่เฮ็ดให้อีหลาอยู่
จ้า มาแล้วจ้า ได้ต้มขมมา ลาบก็มีจ้า แข็งๆแซ่บๆเลยจ้า ลาบหัวก็มี ลาบหัวต้มไอทวนๆเลยจ้าอีหลาสมัยเป็นตาแซ่บบ่จ้า
จ้า
มื้อนี้อีหลาสมัยได้กินต้มขมจ้า แล้วก็มีดีมานำ มากับกองเขาหยังค่ะมื้อนี้
กองเขางูจ้ะ
มากับกองเขาบักนี่เลยจ้ามื้อนี้บ่อิ่มนี่บ่กลับบ้านเลยจ้าแม่นบ่ค่ะ <laughs> กับขากับป้าเป็นแซ่บอีดี มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้
คุณไม่เอาไม่ได้
เอาก็มีได้หันลงกินเลย
ไอโชคกอง
เก่งมากเก่งมาก
ลาบอีหลาสมัย
เปิดกินนี่เด้อนี่เด้อ เปิดเอาเลยนี่
มาจ้าพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจช่องอีหลาสมัยจ้ามื้อนี้มาป้าทัวจัดใหญ่จัดเต็มเลยจ้าล่ม <laughs> ต้มขมจ้าแล้วก็ลาบหัวอีหลาสมัยก็มี คุณตาเพิ่นจัดให้อีหลาสมัยโดยเฉพาะเลยจ้ามื้อนี้ ป้าแซ่บๆเลยอีหลาสมัยเป็นแซ่บบ่จ้า ไปมาเบาไล่ยังให้จ้ามื้อนี้ขออนุญาตเด้อจ้าบัดนี้มาแซ่บๆนำกันก้องเขากับตาฮักขนาดเลยเลยจ้า
คนสิตื่นมาอีกหลาย
กินกับผักนี่เลย มื้อนี้คุณแม่กินลาบขวดด้วยจ้ะ เอาน้ำลูก
แล้วก็ดีจ้ะ
ต้มขมนะ แจ่วขมก็มีจ้ะ อืม จั่งซี้อายทวนๆจ้ะ ขอคำใหญ่หน่อยเนาะ กินเลยค่ะบ่อิ่มบ่ต้องย้านค่ะมื้อนี้มีกล่องข้าวใหญ่ค่ะมื้อนี้
เขาก็เห็นมันมาแต่มันหมู่มันมันหมู่บ้านใหญ่บ่
มา ชน ชน
ร่างกาย คนเฮา
จ้าทางช่องอิหล่าสไมล์ต้องขออนุญาตลาทางพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจะเป็นคลิปหยังมาพบพ้อกันใหม่ด้วยจ้ามื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนด้วยจ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบาย